ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มีฐานมาให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นฐานของ Tony Stark นะครับ ของ Iron Man นะครับ เป็นของค่าย Toysbox นะครับ หนึ่งต่อ สิบสอง Scale นะครับผม ก็จะมากล่องประมาณนี้นะครับ จะมีมาให้ทั้งหมด สอง กล่องนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้กันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องใหญ่กันก่อนนะครับผม โอ้ว้าว ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับผมเป็นหนึ่งใบนะครับ คู่มือมาให้หนึ่งใบนะครับ วิธีการประกอบนะครับผมก็จะประกอบไม่ยากนะครับ หนึ่งต่อสิบสอง อ่าเดี๋ยวเราจะไปประกอบให้ดูกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัว ฐาน ฐานมาให้หนึ่งชิ้นนะครับ รายละเอียดเขาก็ใช้ได้นะครับผม ตัวต่อ ขอบข้างนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับผม มีรูมาให้เสียบนะครับผมก็เสียบเข้าไปตรงให้ตรงรูนี้เลยครับ อีกด้านหนึ่งนะครับผมเสียบเหมือนกันเลยครับ แบบนี้ จะมี ชิ้นเอ่อเป็นเหมือนกับเป็นทางขึ้นนะครับผม อ่า สามชิ้นนะครับ พิมพ์ให้สามชิ้น แล้วก็มีแผ่น วางรอบๆมาให้ น่าจะหกชิ้นนะครับผม ทั้งหมด หกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ ชิ้นนี้กันก่อนนะครับผม เราเสียบเข้าไปที่ตรงร่องแบบนี้เลยครับ ประกอบง่ายนะครับ เสียบไปแค่นี้ ทั้งรอบรอบด้านเลยนะครับ แบบนี้ อันนี้เราจะใส่ที่หลังนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะ อีกกล่องหนึ่งนะครับผม โฟมปิดสองชิ้น อ่าก็จะมีเอ่อ ตัว หนีบเอวนะ มีตัวหนีบมาให้หนึ่งอัน แล้วก็เสามาให้อีกหนึ่งเสานะครับผม แล้วก็จะมีสายเสียบไฟ นะครับมีแจ็คมาให้ครับ หนึ่งเส้น แจ็คแบบนี้ อ่า ก็จะมีตัว เสียบปลั๊ก มาให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ามีสวิตช์ปิดเปิดมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้ มีฐานมาให้นะครับผม อ่ะเราไปดูฐานฐานตัวนี้ก็เปิดไฟได้นะครับมันอ่ายังไม่ได้แกะกระดาษมาเลยนะครับ มันจะต้องแกะกระดาษออก ที่เสียบไฟก็จะอยู่ ด้านนี้ ไปวางดูนะครับผม อ่ะไฟก็เสียบช่องนี้นะครับ เสียบสายต่อก่อนหนึ่งสายนะครับผม แล้วก็ ต่อด้วย ปลั๊กเสียบ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟดูนะครับ ว้าว ไฟติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในส่วนของ ฐาน เดี๋ยวเราจะไปเอาตัว figure มายืนให้ดูนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเอา ตัว Mark สามของ ค่าย zdtoys มายืนให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ เพื่อลองดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับของค่าย zdtoys นะครับผม อ่ะก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเล่นกับหนึ่งต่อสิบก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้เป็น Mark สาม อ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับผม ก็พอดีนะครับผมว่า อันนี้ Mark สอง เป็นไงบ้างครับ เอามาเล่นกับค่ายนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น หนึ่งต่อสิบสอง นี่ครับ ผมว่าถ้าหนึ่งต่อสิบสองมันจะฐานมันจะใหญ่เกินไปไหมครับหรือว่ากำลังดี อันนี้หนึ่งต่อสิบสอง หนึ่งต่อสิบสองก็จะประมาณนี้ครับผม มาโทนี่ ลองดูครับผม จะ ลองยืนดูนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเอามาเล่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีก อีกทางเลือกหนึ่งนะครับของค่ายนี้นะครับผม ฐานทำออกมาได้สวยงามนะครับ อ่าก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมวันนี้ก็มีมาให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝาก กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูก็ติดตามกันนะครับผมเร็วๆนี้ครับผมสวัสดีครับ